สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ทุกๆคนต้องเคยผ่านสถานการณ์ที่ตัวเองรู้สึกมีความเครียดหดหู่ขาดแรงจูงใจในการทำงานไม่มีสมาธิรู้สึกล้มเหลวมีความเบื่อหน่ายร่างกายอ่อนแรงไปจนถึงบางครั้งมีความรู้สึกหงุดหงิดโกรธง่ายดูทุกสิ่งรอบกายไม่ถูกใจไปเสียทุกอย่างอาการเหล่านี้นั้นในทางวิชาการเรียกกันว่าคุณกำลังตกอยู่ในภาวะหมดไฟในการทำงานซึ่งเป็นภาวะสุดฮิตที่คนวัยทำงานต้องเคยประสบกันมาแทบทุกคนอาการนี้เรียกกันอีกอย่างว่า Burnout Syndrome หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายนี้นะครับ Burnout Syndrome หรือเรียกอีกอย่างว่าภาวะหมดไฟในการทำงานคือภาวะที่คนทำงานรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจจากการทำงานจนส่งผลให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเหนื่อยหมดแรงขาดแรงบันดาลใจในการทำงานและมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงซึ่งมักมีสาเหตุมาจากการทำงานในสภาวะที่มีความเครียดและกดดันอย่างต่อเนื่องทำงานหนักจนเกินไปไม่มีเวลาพักผ่อนบางคนก็กดดันในเรื่องงานไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้หรือบางคนมีรายได้ต่ำกว่าค่าแรงที่ต้องการมาหาเลี้ยงครอบครัวจนเกิดปัญหาความขัดแย้งต่างๆตามมาครับเมื่อเกิดภาวะความเครียดสะสมจนส่งผลให้เกิดภาวะ Burnout Syndrome ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานมากจนเกินไปก็จะสามารถพัฒนากลายเป็นภาวะซึมเศร้าได้ครับวิธีสังเกตว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะ Burnout Syndrome อยู่หรือเปล่าสามารถสังเกตอาการผิดปกติได้จาก3อาการดังนี้ครับอาการที่1คืออาการทางกายจะมีอาการรู้สึกเหนื่อยหมดแรงร่างกายอ่อนเพลียนอนไม่หลับไปจนถึงมีอาการป่วยง่ายเพราะภูมิคุ้มกันต่ำปวดหัวปวดกล้ามเนื้อบ่อยๆไม่อยากทานอาหารหรือบางคนก็ทานอาหารมากจนเกินไปมีอาการปวดท้องคลื่นไส้มีความสามารถในการจดจำสิ่งของต่างๆได้ไม่ดีเท่าที่ควรหลงหลงลืมลืมได้ง่ายประสิทธิภาพในการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัดอาการที่2คืออาการทางใจมีความรู้สึกล้มเหลวหดหู่เบื่อหน่ายขาดแรงจูงใจไม่มีความสุขในการทำงานมองโลกในแง่ร้ายมีอาการโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์พร้อมที่จะมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่ายรู้สึกโดดเดี่ยวสิ้นหวังรู้สึกไม่พอใจตัวเองโทษตัวเองต่างๆนานาครับอาการที่3คืออาการทางพฤติกรรมจะมีอาการพูดคุยกับคนรอบตัวน้อยลงชอบแยกตัวไม่สุงสิงกับใคร ไม่อยากตื่นมาทำงาน บางคนมาทำงานสายแต่กลับบ้านเร็ว เริ่มมีอาการขี้เกียจมากขึ้น ไม่กระตือรือร้น ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่มีความคิดอยากจะพัฒนางานที่ทำอยู่ บางคนมีอาการหนักจนไปใช้ยาเสพติดต่างๆ หรือติดสุรา ติดการสูบบุหรี่ เพื่อดับความเครียดครับ ถ้าหากคุณได้ประเมินอาการ 3 แนวทางในเบื้องต้นแล้ว พบว่ามีอาการส่วนมากตามที่ได้กล่าวมา แสดงว่าคุณกำลังเข้าข่ายภาวะ Burnout Syndrome คุณควรรีบจัดการปรับสมดุลในการใช้ชีวิตส่วนตัวและการทำงานอย่างเร่งด่วนครับ ด้วย 5 วิธีแก้อาการ Burnout Syndrome ดังนี้ครับ วิธีที่ 1 พักผ่อนให้เพียงพอ หันกลับมาดูแลร่างกายให้ดี เริ่มจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พยายามเลี่ยงสิ่งเสพติดไม่ว่าจะเป็นสุรา บุหรี่ หรือการทานกาแฟ อาจจะลองลางานพักผ่อนบ้าง เพื่อให้ร่างกายจิตใจและอารมณ์ของคุณได้ผ่อนคลาย คืนความสมดุลกลับมาให้เหมือนเดิม ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานกลับมาด้วยอย่างแน่นอนครับวิธีที่ 2 จัดระเบียบชีวิตให้มีคุณภาพ ให้คุณลองจัดลำดับความสำคัญของงาน และเวลาในการใช้ชีวิตและการทำงานของคุณใหม่ โดยให้จัดลำดับความสำคัญของงาน เป็นงานหลักงานรอง แล้วจัดตารางการทำงานให้เหมาะสม ไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไป หรือทำงานน้อยจนเกินไป กำหนดเวลาในการทำงานให้ชัดเจน พยายามอย่าหักโหมงานมากจนเกินไป อาจส่งผลให้ร่างกายและจิตใจของเราอ่อนแอลงไปได้ครับ วิธีที่ 3 ลดการใช้มือถือ แท็บเล็ต อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ และหาทางผ่อนคลายให้กับร่างกายและจิตใจของเรา ให้คุณควรลดการเล่นโทรศัพท์มือถือ งดการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ สื่อออนไลน์ประเภทต่างๆ หรือใช้งานให้น้อยลง และลองหาวิธีผ่อนคลายทางอื่นๆ เช่น อ่านหนังสือ ดูหนังฟังเพลง ออกกำลังกาย ปลูกต้นไม้ หรือไปท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ หรือหางานอดิเรกที่เราชอบ ทำไปแล้วมีความสุข บางท่านมีเวลาก็ไปปฏิบัติธรรมตามโครงการต่างๆบ้าง ถ้ามีโอกาสก็จะเป็นการช่วยในการให้เรารู้สึกผ่อนคลาย จิตใจมีความสงบมากขึ้นครับ วิธีที่ 4 ปรับทัศนคติในการทำงาน เรียนรู้ความสามารถของตัวเอง ให้คุณสังเกตและกลับมาทบทวนว่าคุณมีความสามารถในการทำงานอย่างไร ทำอะไรได้ดี จะพัฒนางานที่ทำอยู่ได้อย่างไร ค้นหาตัวเองว่าชอบทำงานแบบไหน แบบไหนที่เราทำแล้วไม่ชอบ หรือทำแล้วไม่ได้ดี ก็ให้ปรับรูปแบบการทำงานใหม่ เพื่อหลีกหนีความจำเจแบบเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ อยู่กับที่ครับ พยายามทำงานให้เป็นธรรมชาติแบบส สบายๆสไตล์ของเราเองครับก็จะทำให้คุณมีความเครียดในการทำงานน้อยลงมีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับวิธีที่ 5 ปรึกษาคนอื่นถ้าคุณยังอยู่ในระยะเริ่มต้นของภาวะ Burnout Syndrome อาจจะลองคุยกับเพื่อนหรือคนรอบข้างดูก่อนก็ได้ครับลองเลือกคนที่มองโลกในแง่ดีมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตมองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นครับและเราพร้อมที่จะเปิดอกคุยกับเขาได้อย่างสบายใจแต่ถ้าหากภาวะที่เป็นอยู่มีอาการหนักเพิ่มมากขึ้นลองทำทุกๆวิธีแล้วไม่ดีขึ้นมาให้คุณจงไม่อายที่จะไปขอคำปรึกษาจากนักวิชาการหรือจิตแพทย์นักจิตวิทยาต่างๆเพราะบุคคลเหล่านี้มักจะเจอคนที่มีปัญหาคล้ายๆกับคุณที่มาขอคำปรึกษาเป็นจำนวนมากเราก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีเพื่อนำมาปรับปรุงตัวเราให้หายจากอาการ Burnout Syndrome ได้เป็นอย่างดีครับแล้วเราก็จะสามารถกลับมามีไฟในการทำงานได้อย่างเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นการมีชีวิตที่พอเพียงพออยู่พอกินไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนับได้ว่าชีวิตของเราก็มีความสุขมากแล้วครับแต่ก็จะมีบางคนที่มีความคิดที่อยากทำสิ่งต่างๆให้ได้มากที่สุดจนเกิดความโลภเข้าครอบงำส่งผลให้บั้นปลายชีวิตพบกับความล้มเหลวหรือเป็นอันตรายถึงกับชีวิตได้ดังเช่นเรื่องราวในอดีตดังต่อไปนี้ครับย้อนไปในสมัยอดีตกาลณเมืองพาราณสีชาวเมืองอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขพ่อค้าวานิชทั้งหลายต่างทำมาค้าขายกันโดยเสรีมีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งได้เข้าร่วมหุ้นจัดกองเกวียนบรรทุกสินค้า500เล่มเพื่อเดินทางไปค้าขายยังต่างเมืองโดยได้แต่งตั้งพ่อค้าผู้มีปัญญาคนหนึ่งให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากองเกวียนขบวนนั้นในระหว่างการเดินทางนั้นขบวนเกวียนต้องเคลื่อนผ่านป่าอันทุรกันดารคือไม่มีทั้งน้ำและอาหารให้ดื่มกินเมื่อเหล่าพ่อค้านำขบวนเกวียนเดินทางเข้ามาในป่าก็ไม่สามารถกำหนดทิศทางในการเดินทางได้จึงส่งผลให้ขบวนเกวียนทั้ง500เล่มหลงทางอยู่ในป่าลึกแห่งนั้นจนอาหารและน้ำดื่มที่ตระเตรียมมาถูกใช้ไปจนหมดสิ้นขบวนเกวียนเคลื่อนวกวนอยู่ในป่าจนมาถึงต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งต้นไทรใหญ่ต้นนี้มีลำต้นใหญ่โตมีกิ่งก้านสาขาแผ่ปกคลุมทำให้เกิดร่มเงาร่มเย็นน่ารื่นรมเป็นยิ่งนักพ่อค้าทั้งหลายจึงชักชวนกันพักผ่อนใต้ต้นไทรใหญ่ต้นนั้นทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยและอ่อนแรงเพราะขาดอาหารและน้ำดื่มมาเป็นเวลาหลายวันแล้วด้วยความบังเอิญได้มีพ่อค้าคนหนึ่งได้เอามือลูบลำต้นของต้นไทรต้นนั้นก็ปรากฏว่าลำต้นของไทร มีความเย็นมากจนผิดปกติทั่วไปของต้นไม้จึงคิดว่าภายในต้นไทรใหญ่ต้นนี้อาจมีแหล่งน้ำที่สามารถนำมาดื่มกินได้พ่อค้าทั้งหมดจึงปรึกษากันว่าน่าจะส่งคนขึ้นไปที่กิ่งต้นไทรแล้วลองตัดกิ่งไม้ดูเวลาต่อมาก็มีพ่อค้าคนหนึ่งอาสาขึ้นไปตัดกิ่งไม้ใช้เวลาไม่นานมากนักก็สามารถตัดกิ่งไม้ได้ก็ปรากฏว่าได้มีน้ำใสสะอาดไหลพลั่งพลูออกมาจากกิ่งของต้นไทรในทันทีพ่อค้าเหล่านั้นก็พากันอาบน้ำและดื่มน้ำกันอย่างมีความสุขมีความสบายเนื้อสบายตัวและหายจากความหิวไปได้บ้างเมื่ออาบน้ำดื่มน้ำกันจนเป็นที่พอใจแล้วก็มีพ่อค้าคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพวกเรากิ่งไม้ทางทิศตะวันออกให้น้ำออกมาแล้วลองดูซิว่ากิ่งไม้ทางทิศใต้จะมีอะไรบ้างปรากฏว่าเมื่อตัดกิ่งไม้ทางทิศใต้ขาดออกไปแล้วก็ได้มีอาหารไหลออกมาจากกิ่งไม้ไม่ขาดสายสามารถทำให้พ่อค้าทั้ง500คนกินอาหารได้อย่างอิ่มหนำสำราญเมื่อท้องอิ่มดีแล้วก็มีพ่อค้าอีกคนหนึ่งเสนอความคิดขึ้นมาว่าถ้าเราลองตัดกิ่งไม้ทางทิศเหนือดูบ้างอาจจะได้สิ่งของดีๆมาให้พวกเราก็เป็นได้เวลาต่อมาก็สามารถตัดกิ่งไม้ทางทิศเหนือได้สำเร็จก็ปรากฏว่าได้มีแก้วแหวนเงินทองสมบัติมากมายไหลออกมาจากกิ่งไม้นั้นพ่อค้าเหล่านั้นก็พากันขนสมบัติต่างๆขึ้นเก็บไว้บนเกวียนทั้งหมดในขณะนั้นกลุ่มพ่อค้าทั้งหมดยกเว้นหัวหน้าพ่อค้าหนุ่มคนเดียวที่คัดค้านไม่ให้พ่อค้าคนอื่นๆตัดต้นไทรใหญ่เนื่องจากเกิดความโลภเข้าครอบงำจิตใจของเหล่าพ่อค้าทั้งหลายจนหมดสิ้นในเวลานั้นที่ใต้ต้นไทรใหญ่ต้นนั้นได้มีพญานาคตนหนึ่งอาศัยอยู่พร้อมด้วยบริวารอีกจำนวนมากได้รับรู้ถึงการกระทำของเหล่าพ่อค้ากลุ่มนี้มาโดยตลอดพญานาคผู้เป็นหัวหน้าจึงคิดในใจขึ้นมาว่าเราบันดาลให้น้ำดื่มแก่ผู้ที่หิวกระหายจากนั้นก็ให้อาหารอันเป็นทิพย์มิหนำซ้ำยังให้สิ่งของมีค่าเต็ม500เล่มเกวียนแต่บัดนี้พวกพ่อค้าผู้ไม่รู้จักบุญคุณกำลังจะมาตัดต้นไทรของเราอีกช่างเป็นคนที่ละโมบเหลือเกินควรที่เราจะฆ่าเสียให้หมดเว้นแต่นายกองเกวียนผู้เป็นหัวหน้าเพียงคนเดียวในเวลาต่อมาเหล่าบริวารนาคทั้งหมดก็ปรากฏกายแปลงเป็นทหารหนุ่มจำนวน500คนพร้อมอาวุธครบมือเข้ามาเข็นฆ่าเหล่าพ่อค้าทั้ง500คนยกเว้นเพียงหัวหน้ากองเกวียนเพียงคนเดียวจากนั้นบริวารนาคทั้ง500ตนก็พาขบวนเกวียนทั้ง500เล่มเดินทางออกจากป่าลึกแห่งนั้นในทันทีและพานายกองเกวียนไปส่งยังนครพาราณสี แล้วบริวารนาคทั้งหมดที่แปลงร่างมาก็อำลาพ่อค้าหนุ่มเพื่อเดินทางกลับไปยังนาคพิภพของตนดังเดิมพ่อค้าหนุ่มผู้เป็นหัวหน้ากองเกวียนด้วยความเป็นผู้รู้จักประมาณไม่หลงต่ออำนาจกิเลสตัณหาจึงทำให้สามารถรักษาชีวิตของตนไว้ได้ทั้งยังได้ทรัพย์สมบัติมากมายจนกลายเป็นเศรษฐีในเวลาต่อมานั่นเองข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้มีด้วยกัน3ประการได้แก่ประการที่1ความโลภไม่รู้จักประมาณมีแต่จะนำความเดือดร้อนมาให้ประการที่2การมีสติตั้งมั่นไม่ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำย่อมนำประโยชน์สุขมาให้ประการที่3คนเราต้องรู้จักบุญคุณผู้มีพระคุณแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ